อยู่ด้วยกันมาสามวัน วันนี้เข้าวันที่สาม วันแรกไม่ค่อยกิน วันที่สองก็เริ่มกิน แต่วันนี้ กินไปสองสองแล้วตั้งแต่กลางคืน ตั้งแต่เมื่อคืนนะ จิ๋วแจ๋ว สมาชิกใหม่ของ บ้านเรา ไหนดูหน้าสิดูหน้าสิ โอเค โอเค กินต่อ ตอนนี้ยังแยกอยู่กับพี่ๆอีกสองตัวนะ หมอบอกให้กักบริเวณก่อน yes ทำวัคซีนก่อน แล้วถึงจะให้ไปเจอพี่ๆอีกสองตัวได้ ให้เจอสโนว์กับชิมอนได้ ตอนนี้พี่ๆก็ เฝ้าหน้าห้องทุกวัน เจ๋ว แนวแนว